สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆแนะนำเช่นเคยครับเป็นรูปนะครับของหลวงพ่อกวยนะครับชุตินโรนะครับ ออกวัดโฆสิตารามนะครับผมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับรูปนี้เป็นรูป ท่านกำลังรดน้ำมนต์นะครับผม เป็นรูปยอดนิยม นะครับท่านเคยกล่าวไว้ว่ารูปไหนที่ท่านนะครับเป็นรูปถ่ายท่านเนี่ยท่านอธิษฐานจิตเอาไว้นะครับไปทำซ้ำกี่ทีเนี่ยก็จะศักดิ์สิทธิ์เหมือนเดิมนะครับผม นะครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ระยะหลังถึงแม้ท่านจะไม่ได้เสกท่านละสังขารไปแล้วนะครับ ผู้ใช้นะครับรูปของท่านรูปถ่ายท่านก็เกิดประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับลูกศิษย์ลูกหาที่ใช้นะครับผมวัตถุมงคลท่าน นะครับ หลวงพ่อกวยเนี่ยผมรู้จักนะครับตอนที่ลูกค้านะครับ นะครับ เอ่อ เริ่มมาสนใจผมเริ่มสนใจเพราะลูกค้าเนี่ยมาที่ร้านแล้วบอกว่า นะครับเคยล้มละลายหมดตัวแล้วก็ มาบูชาวัตถุมงคลท่านแล้วก็อธิษฐานนะครับสุดท้ายก็ถูกวันที่หนึ่งนะครับหลังจากนั้นเขาก็ประหยัดมาเรื่อยนะครับทำตัวสมถะมาเรื่อยเลย แต่ก็ยังมาเช่าวัตถุมงคลผมอยู่นะครับผมก็เลยบอกบอกผมว่าให้ให้หาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยเก็บเอาไว้บูชานะครับ รูปนี้เลี่ยมเดิมจากวัดเลยนะครับผม ด้านหลังเป็นอย่างนี้ มีแผ่นยัน นะครับเป็นแผ่นยัน นะครับ แล้วข้างหน้าครับปั๊มปั๊มเป็น รอยยันเอาไว้นะครับผม วัดโฆสิตาราม นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับเนี่ยนี่ข้างหน้าปั๊มนะครับ เห็นว่าปั๊มนะ เป็นรูปยัน ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อย่างไรฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ